อาชุนจางคายค่ะ จากจิตอาสาสวนป่านาบุญภาคใต้จังหวัดภูเก็ตค่ะ เชิญค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณครับพี่ยุ้ยครับผม ก็ จะขอ นำเรียนเข้าสู่รายการเลยนะครับ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้สนใจ เรียนรู้ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ทุกท่านครับ
สาธุ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหาร พืชจืดสบายห่างไกลโรคนะครับ รายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการสดนะครับ พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง Zoom ทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับ ถ้ามี คำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรเนี่ยพี่น้องก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ ในระหว่างนี้ก็ปกติรายการนี้เนี่ยมันจะเป็นรายการที่ทางทีมแม่ครัวจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะครับก็จะมาพูดคุยมานำเสนอเมนูอาหารต่างๆที่เป็นแบบพืชจืดสบายนะครับตามแบบของพวท.นะครับแต่ว่าในแต่ละเดือนนะครับในการจัดค่ายของเราเนี่ยทางทีมโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าอยากจะให้มีสักวันหนึ่งสักครั้งหนึ่งที่เป็น กลุ่มผู้ชายนะครับมาพูดคุยกันบ้างเรื่องอาหารเพราะว่าไม่ค่อยจะมีโอกาสได้พูดกันนะครับ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของรายการในวันนี้นะครับอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับในครั้งแรกเราจัดไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ก็มีผู้สนใจอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ในรอบที่แล้วเนี่ยที่เราจัดไปเนี่ยคืออาหารของผู้ชายนะครับ ก็มันจะเป็นแนวแบบอะไรนะผักต้มต้มต้มลวกลวกง่ายๆอะไรนะจนเขานึกว่าผู้ชายเนี่ยจะทำอาหารไม่เก่งแต่จริงๆแล้วในโลกข้างนอกนะครับ ในโลกข้างนอกเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าผู้ชายที่ทำอาหารเก่งๆเป็นนักปรุงมือฉมังเนี่ยก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับในโลกของภัตตาคาร หรือว่าผู้มีชื่อเสียงทางด้านการทำอาหารพวกเชฟดังๆเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายก็เยอะนะครับเพียงแต่ว่า ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ชายส่วนใหญ่เท่านั้นเองที่ไปทำอาชีพแบบนั้นนะครับจะมีบางท่านเพราะฉะนั้นการปรุงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผู้ชายก็ทำได้เหมือนกันถ้าคิดจะทำจริงๆนะครับ ในวันนี้นะครับผม ได้เชิญแขกรับเชิญมาร่วมรายการทั้งหมด4ท่านนะครับ ก็จะมีอาตัวนะครับอาตัวเพชรแก่นพุทธนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับอาตัวซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย นอกจากเป็นจิตอาสาแพทย์ธรรมแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นผู้ ปรุงอาหารผู้ทำอาหารให้กับวัดที่อเมริกาด้วยนะครับ คือสัปดาห์หนึ่งก็ทำถึง5วันเลยนะครับทำอาหารให้พระรับประทานนะครับให้พระฉันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้อาตัวจะมาแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับส่วนท่านที่2นะครับก็คือพี่เล็กแก่นศีลนะครับ พี่เล็กแก่นศีล เป็นจิตอาสามานานนะครับอยู่กับอาจารย์แล้วอยู่ใกล้กับอาจารย์มาโดยตลอดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้อยู่ประจำที่ภูผาฟ้าน้ำนะครับ โดยปกติเนี่ยพี่เล็กผมเข้าใจว่าคงไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเองหรอกเพราะว่าอยู่ลักษณะ <laughs> อยู่กับหมู่กลุ่มสาธารณโภคีนะครับโชคดีนะครับ ได้มีครัวกลางที่ว่ามีคนจัดการให้แล้วก็พี่เล็กก็น่าจะทำงานหลักก็คืองานด้านกสิกรรมหรือว่าทางด้านก่อสร้างอะไรอย่างนั้น นะครับทำงานบำเพ็ญกับหมู่กลุ่มไปนะครับ ต่อไปท่านที่3ก็คืออาชาติพุทธนะครับอาชาติพุทธเป็นจิตอาสามาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับอยู่ทางเหนือนะครับแล้วก็อาชาติพุทธเนี่ย ก็ วันนี้มีเมนูมาแนะนำด้วยนะครับอาชาติพุทธเตรียมมาเนี่ยเป็นเมนู ที่จะช่วยให้เรากินผักได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อาชาติพุทธนี่เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการปรับปรุง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารแล้วก็ทำให้สามารถ ลดน้ำหนักได้เยอะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวอาชาติพุทธจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ คนสุดท้ายน้องน้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้พูดเป็นคนแรกนะครับแต่ว่าตอนแนะนำเนี่ยก็คือ แนะนำคนสุดท้ายก็คือน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์สร้างแก่นศีลนะครับ อยู่จังหวัดสงขลานะครับน้องแบงค์นี่ก็มี คือเวลาเราพูดถึงแบงค์เราก็จะนึกถึง เพจ Facebook ที่ชื่อว่าผมดีใจที่เป็นมะเร็งนะครับซึ่งคำชื่อของเพจเนี่ยมันสะดุดแล้วมันทำให้คนสนใจมากเอ๊ะไอ้นี่มันเพี้ยนอะไรของมันเนี่ยดีใจที่เป็นมะเร็งนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์เขาก็จะถ้ามีโอกาสน้องแบงค์เขาอาจจะขยายให้ฟังว่าทำไมถึงตั้งชื่อเพจของตัวเองเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม รายการของเราวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ สไตล์ จิตอาสาสุภาพบุรุษนะครับพูดคุยเรื่องอาหารและวิถีชีวิตนะครับเราอาจจะมีเมนูอาหารแทรกบ้างนะครับในฐาน <laughs> เนื่องจากว่าเป็นรายการอาหารนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เน้นเราเน้นการพูดคุยกันมากกว่านะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำตัวเองก่อนสักนิดนึงนะครับผม พิเชษฐ์บุญวิรุณหรือว่าชุนจางคลายนะครับ อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นจิตอาสา สังกัดภาคใต้นะครับแล้วก็อยากจะพูดถึงตอนนี้อยากจะพูดถึงเรื่องอาหารการกินส่วนตัวนิดนึงนะครับว่า ในสมัยก่อนเท่าที่นึกได้เนี่ยผม ดูแล้วในอดีตผมเป็นคนที่ก็กินไม่ยากนะ คือเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆ นะครับ ไม่ได้เลือกมากแล้วก็ไม่ได้แสวงหาที่จะไปดิ้นรนไปแสวงหาของอร่อยกินสักเท่าไหร่นะฮะ ก็คือเคยจำได้ว่าสมัยตอนทำงานเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โรงอาหารของบริษัทเนี่ยมันก็มีร้านอาหารหลายๆอย่างให้เลือกกินใช่ไหมแล้วผมก็จะเป็นคนที่แบบว่า ใหม่ๆเนี่ยก็จะไปลองชิมร้านนี้ดูร้านนี้ดูว่าร้านไหนมันจะดีใช่ไหมพอชิมไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าอันไหนที่มันดีเรารู้สึกว่ากินแล้วเรารู้สึกโอเคที่สุดเนี่ยเราก็จะกินอันนั้นซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับจำได้มีอยู่ช่วงหนึ่งผมตอนอยู่ที่บริษัทเนี่ยกลางวันเนี่ยผมก็ไปกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่รู้เป็นไรคือพอลงไปที่โรงอาหารมองไป สุดท้ายก็ไปลงเอยก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกทีเลยมัน เนี่ยลักษณะการกินของผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะซ้ำๆมันจะแบบว่าอะไรที่มันลงตัวแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็กินคือถามว่าง่ายก็คือง่ายนะครับสำหรับผมผมถือว่าง่ายแต่ว่าง่ายแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแบบไม่รู้ว่าอะไร <laughs> อะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีโทษอะไรเงี้ยก็กินไปกินไปเรื่อยๆก็สั่งสมพิษภัยโทษภัยให้กับตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาพบกับแพทย์วิถีธรรม นะครับแพทย์วิถีธรรมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนอาหาร ก็มากินแบบพืชจืดสบายแล้วทุกวันนี้เนี่ยก็สบายสบายอยู่นิดนึงก็คือว่า มีแม่บ้านทำอาหารให้กินนะครับผมก็เลยตัดเรื่องนี้ไปเลยว่าแม่บ้านทำอย่างไรก็กินอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เราก็ไม่ต้องคิดเรื่องอาหารเลยแล้วก็ โชคดีอีกก็คือแม่บ้านก็ได้เรียนรู้วิธีทำอาหารแบบของแพทย์วิถีธรรมผมก็เลยได้กินแบบนี้เป็นปกตินะครับ โอเคครับทีนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญท่านแรกที่ผมอยากจะให้มาพูดคุยกันนะครับก็คือน้องแบงค์นะครับ ขอเชิญพบกับน้องแบงค์สร้างแก่นศีลได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่ชุน กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ผมภาคภูมิยอดปรีดาสร้างแก่นศรีนะครับจิตอาสาสังกัดภาคใต้เช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับผม ขอโทษนะครับ ระดับการศึกษาสูงสุดเนี่ยครับก็คือในทางโลกก็คือว่าจบวิศวะ อุตสาหการมานะครับปริญญาโทนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาระดับอริยปัญญาตรีของสถาบันวิชารามหลักสูตร7ปีแพทย์วิถีธรรมนะครับตอนนี้ก็เรียนมาได้4ปีแล้วนะครับ พอวิชุนพูดเนี่ยเห็นชื่อรายการอาหาร พืชจืดสบายห่างไกลโรคเนี่ยผมก็นึกย้อนไปถึงตอนที่ตัวเอง เมื่อกี้พี่ชุนเฉลยแล้วนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้ป่วยมะเร็งเนาะนะครับคือผมเนี่ยเป็นผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์นะครับเมื่อ6ปีครึ่งที่แล้วแล้วก็จากการที่ป่วยเป็นมะเร็งแหละจึงทำให้ได้มาเรียนรู้ศาสตร์การดูแลตัวเองแบบ แพทย์วิถีธรรมแบบยา9เม็ดเนี่ยนะครับก็ดูแลตัวเองเป็นหลักเลย 90% มากกว่าไปร่วมกับบูรณาการแบบอื่นก็ยังไงนะก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีเรื่องอาหารเนี่ยเป็นแก่นหลักเลยเพราะอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะครับผมก็มันพอเห็นชื่อรายการอาหาร พืชจืดสบายห่างไกลโรคผมก็นึกย้อนกลับไปก่อนที่ตัวเองจะเป็นมะเร็งคือตอนนั้นเนี่ยอาชีพสุดท้ายเนี่ยที่ตัวเองก่อนที่จะเป็นไม่ใช่ก่อนที่จะเป็นมะเร็งสินะครับก่อนที่จะ มาได้เจอแพทย์วิถีธรรมก็คือผมทำงานในหน่วยงานของที่เกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาแห่งหนึ่งในภาคใต้นะครับเป็นค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วก็ตำแหน่งที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนั้นก็คือนักส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมนะครับด้วยตำแหน่งหน้าที่ด้วยหน้าที่การงานเนี่ยก็ตัวเองก็ต้องไปเดินทางไปนู่นไปนี้เรื่อยนะครับไปอบรมมั่งไปประชุมมั่งไปดูงานมั่งไปอะไรก็แล้วแต่ไปทำงานที่อื่นๆบ้างต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เวลาทำงานที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็ต้องไปพักโรงแรม นี้ คล้ายๆอะไรนะเมื่อกี้พี่ชุนพูดถึงอะไรก็มีครัวกลางที่โรงแรมเขามีครัวกลางนะคือเราตื่นมาเราก็ไม่ต้องทำอะไรมีกินเลยก็คือเดินลงไปที่ห้องอาหารแล้วก็ไปเลือกอาหารกินก็นึกถึงอาหารตอนนั้นเนี่ยที่เรากินเป็นประจำเลยเนี่ยเวลาไปนอนที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวถ้าขอบคุณครับพี่ชุนทุกท่านน่าจะพอคิดภาพออกเนาะที่เวลาไป พักที่โรงแรมอะครับอาหารเช้าจะมีแนวนี้แหละไข่ดาวฮอทดอกขนมปังนะครับแล้ว มันดูแล้วมันก็ง่ายเนาะกินเนี่ยแป๊บเดียวแล้วมันก็อิ่มนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้นี่แหละอาหาร พืชจืดสบายแต่นี่แหละเป็นอาหารจากสัตว์ไม่มีพืชไหมมีอาจจะมีพืชบ้างก็ที่ขนมปังนิดๆหน่อยๆแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะครับจืดไหมผมว่าไม่จืดนะดูจากคือถ้าไม่เอาพวกซอสมะเขือเทศหรือว่าไอ้ซอสปรุงรสไปเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะจืดอยู่นะครับแต่ว่าพอเอานู่นนี่นั่นไปเครื่องปรุงไปปรุงรสมากๆมันก็เริ่มไม่จืดแล้วแล้วสบายไหม คำถามคือสบายไหมเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนจะสบายแต่พอมาวัดกับตอนที่กินพืชเนี่ยความสบายต่างกันเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเวลากินอาหารจากสัตว์เนี่ยกินอาหารจากสัตว์เยอะๆเนี่ยเรารู้สึกเนื้อตัวมันไม่สบายเลยมันหนักเนื้อหนักตัวมันหนักท้องนะครับ มันรู้สึกอิ่มแบบแน่นๆซึ่งมันจะต่างจากการกินอาหารจากพืชเพียงอย่างเดียวซึ่งแล้วก็จืดนะครับร่างกายมันจะเบาสบายมันจะอิ่มแบบเบาสบายไปได้ทั้งวันนะครับแล้วถ้ากินแบบอาหารพืชจืดสบายเนี่ยอาจารย์ก็ตบท้ายว่าห่างไกลโรคนะครับ แต่ผลที่ผมได้รับจากการกินอาหารจากสัตว์นะครับแล้วก็ไม่ค่อยจืดนี่แหละแล้วก็ไม่ค่อยสบายเนี่ยคือเข้าใกล้โรคดึงโรคเข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับก็เลยส่งผลให้ผมเชื่อว่าเหตุผลหลักที่ทำให้ผมเป็นมะเร็งแล้วก็ โรคประจำตัวอีกอย่างก็คือภูมิแพ้อากาศที่ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กต้องใช้ยาพ่นจมูกตลอดเนี่ยก็เกิดมาจากการกินอาหารจากสัตว์เป็นหลักนี่แหละครับแล้วก็นี่แหละไม่จืดไม่สบายนะครับก็เลยส่งผมให้เป็นทั้งภูมิแพ้อากาศแล้วก็ ในเรื่องของ มะเร็งไทรอยด์นะครับผมนี่ก็คืออาหารหน้าตาอาหารที่ผมกินเป็นประจำนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องคิดถึงอาหารใต้ผมเป็นคนใต้เนาะอาหารใต้นี่ก็จะรสจัดนะครับเน้นเรื่องรสจัดแล้วก็
ครับ
ที่จริงเขาก็มีผักเยอะเหมือนแกงส้มอะไรก็มีผักแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็น ค่อนข้าง มาเป็นคนอีกยุคหนึ่งแล้วเราก็จะไม่ใช่ ยุคที่อะไรนะภาครัฐส่งเสริมให้กินผักริมรั้วหน้าบ้านอะไรแบบนี้แล้วแหละนะครับจะเริ่มเราจะมีข้อมูลได้รับดูโฆษณาดูนู่นนี่นั่นก็เน้นในเรื่องเนื้อสัตว์อย่างเดียวเป็นพวกขนมอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับผมก็เลย อาหารใต้ที่กินก็จะมีเนื้อ ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางอาหารจากสัตว์คือเนื้อนมไข่เนี่ยเยอะกว่าอาหารจากพืชนะครับก็นั่นแหละก็เลยส่งผลให้ผมสุขภาพเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลงเรื่อยๆมีแต่สารวันเตี้ยลงนะครับผมก่อนที่จะได้มาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยแต่ว่าพอได้มาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยได้มาเรียนรู้การวิธีการกินอาหารแบบยา9เม็ดแล้วนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากคือการได้มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้ว่าอาหารที่ดีต้องเป็นอาหารที่อะไรนะใช้น้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ ผมเจอคำนี้ผมเก็ตเลยนะ ว่านี่แหละคือเมื่อก่อนเราจะเจอคำถามว่าอาหารที่ดีมันคืออาหารอะไรแล้วคนนู้นก็บอกว่าเขาว่าอย่างนู้นดีเขาว่าอย่างนี้ดีเขาว่าอย่างนั้นดี เต็มไปหมดเลยจนไม่รู้ว่าจะเชื่อเขาไหนเขาไหนจริงเขาไหนไม่จริงอะไรแบบนี้สิ่งที่จะรู้ว่าเขาไหนจริงเขาไหนไม่จริงคือต้องลองมาพิสูจน์ตัวเองนี่แหละนะครับแล้วผมก็ลองเอาที่พระพุทธเจ้าที่อาจารย์สอนเอาคำสอนจากพระพุทธเจ้าเนี่ยครับมาสอนมาลองปฏิบัติดูนะครับโดยช่วงแรกที่จะฟังคำสอนเนี่ยถามว่าเลิกการกินเนื้อสัตว์หรือไม่ได้เลิกยังอยู่ในขั้นลดและละดูก่อนนะครับผม ปรากฏว่าเพียง ไม่ถึง3 เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่ชุนก็คือว่า ไอ้โรคภูมิแพ้อากาศที่ผมเป็นมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่ง32 ปีที่ผมเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
ภายในระยะเวลาเดือนเดียวเองละมั้งถ้าผมจำไม่ผิด มันหายมันไม่ใช่หายไปมันดีขึ้นแบบ90%เลยครับ
อืม
ผมสามารถที่จะเอายาพ่นจมูกที่ต้องใช้ตลอดตั้งแต่เด็กอะสามารถเอาไปวางห่างๆได้เลยจนตอนนี้มันไม่มีแล้วในห้องผม เราห่างเหินกันมา6 ปีแล้วแต่ถามว่ามันไม่เป็นเลยไหมไม่ใช่มันยังพอเป็นอยู่ให้หายคิดถึงกันเพียงแต่ว่ามันเป็นความถี่เนี่ยมันน้อยลงมากจากที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่พ่นยาทางจมูกเนี่ยผมคิดว่าผมต้อง เดือนนึงเนี่ยต้องเป็นอย่างน้อย20 วันแหละแต่ตอนนี้เนี่ยเดือนนึงผมอาจจะเป็นวัน2 วันแล้วช่วงที่เป็นเราก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือ เราปรับสมดุลในเรื่องรู้เพียรรู้พักไม่ค่อยดีอาจจะโหมงานมากหรือว่าบางทีเรากินอาหารผิดอะไรพวกนี้ครับเพราะบางทีเราก็ ตามใจกิเลสแพ้กิเลสไปเรื่อยนะครับนั่นคือผลที่เกิดกับตัวเองแล้วก็ในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยเขาก็ยังอยู่ถ้าแบบพูดกันแบบ รวมๆก็คือเขาอยู่นิ่งๆของเขาอะนะครับเขาก็ไม่มาทำร้ายผมผมก็ไม่มาทำร้ายเราก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบในร่างกายนี้แหละร่างกายเดียวกัน
อืม
นะครับ นั่นก็คือ
ว่าเหมือนกับว่าได้เข้าถึงความสบายนะแม้ว่าโรคจะยังอยู่แต่ว่าเราเข้าถึงความสบายแล้วนะ
ใช่ครับผมมันคือยังไงแบบว่ามันคือความผาสุกคือเราสามารถที่จะปวดคือมันป่วยอะยังไงมันป่วยแล้วอะแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือความสบายใจอะไรแบบนี้ความผาสุกที่ได้มาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดินทั้งแผ่นดินเนาะคือเอาดินทั้งแผ่นทุกที่มันทุกข์ใจที่มันดินทั้งแผ่นดินออกไปแล้วก็เหลือเพียงทุกกายที่เหมือนแบบฝุ่นปลายเล็บอะนะครับ แต่ประเด็นก็คือในเรื่องที่พี่จุนอยากให้วันนี้พี่จุนส่งโจทย์มาด้วยว่าอยากให้แบ่งปันเมนูอาหารที่ทำก็คือตัวเองอยากบอกว่าผมไม่ใช่หนึ่งในเชฟผู้ชายที่ทำอาหารเก่งแน่นอน <laughs> คือเมื่อก่อนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยซื้อกินเอาตลอดนะครับแต่ว่าพอมาได้เรียนรู้กับหลักการกินอาหารแบบของแพทย์วิถีธรรมนี่อุ๊ย การทำอาหารมันง่ายจังเลยอาหารที่ดีอะครับนี่ก็คือหน้าตาที่อาหารแบบวันนักก้าวนะครับที่ผมกิน ในวันหนึ่งก็จะมีนี่แหละครับผลไม้ผักสดผักลวกนะครับแล้วอาจจะมีธัญพืชมีถั่วแล้วก็รูปนี้ยังไม่มีข้าวนะครับก็มีเพียงเท่านี้แหละก็กินไปตามลำดับการย่อยง่ายนะครับแล้วก็
อันนี้คืออันนี้คือขอแทรกนิดนึงนะครับอันนี้คืออาหารปกติที่แบงก์กินเป็นประจำเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ ไอ้นี้จะเป็น ถ้าสัปดาห์นึงก็จะประมาณ 2-3 วันครับแล้วก็แต่ว่าจะอีกวันที่เหลือจะกินแบบสูตรน้องพุทธที่มีผัดผักบ้างอะไรแบบนั้นแหละครับนะครับแต่ถ้าแบบเห็นหน้าตาแบบว่ามีวัตถุดิบหลากหลายแบบเนี้ย
อืม
เป็นที่รู้กันว่าผมจะไม่ได้ทำเองนะครับผมก็จะมี ไม่ได้มีแม่บ้านผมจะมีเชฟกระทะเทฟลอนอยู่ที่บ้านก็คือแม่จะได้มาช่วยเตรียมอาหารให้ในเรื่องอาหารแล้วก็โชคดีเหมือนกันครับที่แม่ได้ไปเรียนรู้วิธีศาสตร์การดูแลตัวเองแบบแพทย์วิถีธรรมแบบยา9เม็ดก็เลยได้กินนะครับทั้งหมดในลูกเนี่ยพี่น้องมื้อเดียวนะครับมื้อหลักมื้อเดียวนะครับมันอาจจะดูเยอะเนาะนะครับผมก็ไม่ได้กินหมดนี้นะผมก็เลือกกินเอาตามที่มันสมดุลกับร่างกายนะสภาวะนั้นๆนะครับผมก็ประมาณ 70% นะครับนี่คือ ที่กินอาหารแบบวันนักเก้านะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณวันสองสามวันนะครับแต่ที่อาหารที่ผมลงมือทำเองเลยนะครับทำเองกับมือนะครับนี้ก็จะเป็นในเมนูของข้าวต้มปรับสมดุล นะครับเมนูข้าวต้มปรับสมดุลเนี่ยผมว่าโอ้โหมันทำง่ายอย่างเลยนะครับแล้วก็คนที่ไม่เคยทำกับข้าวเป็นเนี่ยเพียงมาเรียนรู้การกินอาหารแบบพืชจืดสบายเนี่ยกลายเป็นคนที่ทำกับข้าวเป็นขึ้นมาทันทีนะครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับก็คือว่า มันในนี้จะมีวัตถุดิบมันก็จะมีข้าวนะครับมีผักนะครับก็มีผักใบเขียว แล้วก็อาจจะมีพวกธัญพืชฟักทองข้าวโพดหวานอะไรพวกนี้นะครับก็แล้วก็มีถั่ว อาจจะมีถั่วด้วยนะครับแล้วรู้สึกไอ้ในนี้ผมจะใส่เนื้อมะพร้าวด้วยนะครับก็ ถั่วเนี่ยเราจะแช่ค้างคืนไว้ก่อนนะครับแล้วรู้สึกข้าวสารผมก็แช่ค้างคืนไว้ด้วยนะถ้าผมจะไม่ผิดในช่วงนั้นนะครับแล้วก็พอมาเริ่มกระบวนการการทำนี่ก็คือเราก็ต้มข้าวไปนะครับซึ่งใช้ไฟปานกลางนี่แหละครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอข้าวมันเริ่ม เราก็ดูข้าวแล้วก็เราก็ใส่วัตถุดิบที่เริ่มจากสุกยากไปหาสุกง่ายนะครับผมซึ่งผมจำไม่ได้นะตอนนั้นผมใส่อะไรก่อนก็อาจจะเป็นข้าวโพดหรือไม่ก็ถั่วลูกไก่ลงไปก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้วัตถุดิบสุดท้ายที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นพวกผักใบเขียวอะไรพวกนี้ครับที่เขาสุกง่ายๆนะครับหรือว่าแครอทอะไรพวกนี้ที่สุกง่ายๆเนาะนะครับแล้วก็
ครับ
เสร็จปุ๊บ ปรุงรสด้วยดอกเกลือนิดเดียว นะครับจบกินได้เลยนะครับนี้ในช่วงนั้นยังกิน2มื้ออยู่ยังมีมื้อเช้าอยู่นะครับผมก็จะก็เรียบร้อยแล้วครับดีด้วยอิ่มเบาสบายท้องนะครับผมแล้วก็รู้สึกสบายช่วงนั้นร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับขนาดกิน2มื้อยังไม่ได้กินมื้อเดียวเนี่ยนะครับแต่ว่ารูปนี้ช่วยกันทำกับแม่อยู่แต่ถ้าผมทำเองเนี่ยความแตกต่างคือ <laughs> วัตถุดิบจะน้อยลง <laughs> นะครับผมก็นี่ครับเหลือเพียงในรูปนี้เหลือเพียงถั่วเขียวกับข้าวถั่วเขียวแล้วก็ อะไรนะอ่อมแซบ แค่นั้นเองนะครับก็มีดอกเกลือเพียงแค่นั้นก็อิ่มสบายเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็นี่ครับเป็นเมนูสำหรับผู้ชายเนาะ ผู้ชายแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าท่านใดที่เคยไปเข้าค่ายของแพทย์วิถีธรรมเนี่ยดูแลตัวเองตามหลักแพทย์วิถีธรรมก็คงจะเคยได้ชิมได้ลองกินดูแล้วนะครับเมนูนี้เราก็จะลองถ้าลองไปทำเองนี่ก็ไม่ยากเลยครับผมก็เชียร์นะครับสนับสนุนเต็มที่ได้ถ้าผมทำได้นี่ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะจากคนที่ไม่เคยเข้าครัวเลยเนี่ยกลายมาเป็นคนที่สามารถทำอาหารเป็นนะครับหลังจากมาเรียนรู้ การดูแลตัวเองแบบยา9เม็ดในเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ในสำหรับวันนี้นะครับด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจ
ครับ
ให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ลองมากินอาหาร พืชจืดสบายดูนะครับคือ เราจะไม่ชัดหรอกครับถ้าเราไม่ได้มาลองด้วยตัวเองเนี่ยครับว่าการกินอาหารพืชเนี่ยมันจะทำให้เราสบายอย่างไรนะครับแล้วมันจะทำให้เราห่างไกลโรคได้อย่างไรถ้าอยากรู้ชัดๆก็ต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับแบงค์คือผมดูตั้งแต่รูปอาหารที่สมัยก่อนแบงค์กินเนี่ยผมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็กินแบบนี้เหมือนกันนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ได้ใช้ชีวิตในโรงแรมเนี่ยโอ้ก็กินแบบนี้แหละแล้วแรกๆเนี่ยมันก็จะตื่นเต้นนะแบบว่าโอ้มันก็ชอบนะแบบโอ้โหของแปลกแล้วมันมีรสชาติที่แปลกออกไปนะแล้วก็กินด้วยความ อร่อยอร่อยสมัยนั้นนะครับ <laughs> แต่กินไปนานๆมันก็เบื่อเหมือนกันแหละ ครับแล้วก็เช้านี้ที่แบงค์นำเสนอข้าวต้มเมนูสุขภาพก็เป็นลักษณะเมนูอาหารเช้านะซึ่งผมดูแล้วเนี่ย ผมก็แม้ว่าจะไม่เคยลงมือทำเองนะแต่ผมคิดว่าถึงคราวจำเป็นแบบแม่บ้านประจำบ้านแม่บ้านประจำครัวตัวเองเนี่ย ไม่อยู่อะไรเงี้ยผมก็น่าจะพอทำได้นะดูแล้วแต่ว่า ความเชี่ยวชาญชำนาญในการแบบ ในการกะเวลากะอะไรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะแต่ว่าเชื่อว่ากินลง <laughs> โอเคครับ